สวัสดีจ้ะพี่น้อง แม่ป้ามีข่าวมาเว้าสู่ฟัง แม่ป้าฟังข่าวนี้มาหลายมื้อแล้วล่ะ แต่กะบ่ทันได้กล้ามาเว้าสู่ฟัง แต่ว่ามื้อนี้กะมีข่าวเป็นทางการออกมาแล้ว ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ เรื่องเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีนี่เนาะ อันสาเหตุจากว่าเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมา ในหลวง ร.10 เฮานี่นะ เพิ่นกลับมาประเทศไทย เพื่อที่จะมาวันสมเด็จพระพันปีนี่ วันแม่แห่งชาตินี่เนาะ กลับมา มากะ วันแม่ทุกปีก็จะมีการพระราชทานอภัยโทษแก่นักโทษชั้นดี ทุกปีทุกปี ปีนี้ก็มีคือกัน ซึ่งเพิ่นก็พระราชทานอภัยโทษนักโทษชั้นดี หนึ่งในนั้นก็มีเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีนำผู้หนึ่ง พอได้อภัยโทษออกจากคุกแล้วกะ เพิ่นก็บินไปพู้นอยู่นำในหลวงเฮาอยู่เมืองฝรั่งพู้น บินไปแล้วกะ อันนี้ข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศเพิ่นลงเป็นกิจจลักษณะได้ เมืองประเทศไทยเฮาบ่ได้ลงดอก แต่ว่าเป็นข่าวข้างใน ซุบซิบข้างในนี่แม่ป้าติดตามช่องเพิ่นอยู่นะ เพิ่นเว้าสู่ฟัง เพิ่นก็บินไปอยู่พู้นเรียบร้อยแล้วกะ มื้อนี้ มื้อนี้กะ บ่แม่นมื้อนี้ มื้อนี้แม่ป้าได้ยินข่าว มื้อนี้แม่ป้าก็ได้ยินข่าวมาว่าเพิ่นประกาศเป็นกิจจลักษณะแล้ว ก็เลยเอามาอ่านสู่พี่น้องฟัง ประกาศคืนตำแหน่งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวแม่ป้าติอ่านประกาศสู่ฟัง เพิ่นว่า ประกาศเรื่องแต่งตั้งให้ดำรงฐานันดรศักดิ์และพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสุนทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยที่นางสาวสินีนาฏ วงศ์วชิราภักดิ์ มิได้เป็นผู้มีมลทินมัวหมอง จึงมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสาวสินีนาฏ วงศ์วชิรภักดิ์ ดำรงฐานันดรศักดิ์ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณี กับตำแหน่งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารและยศทหาร และได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา สืบเนื่องตลอดมา โดยให้ถือว่าไม่เคยถูกถอดถอนฐานันดรศักดิ์ กับตำแหน่งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารและยศทหาร และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรามาก่อนเลย ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ประกาศ ณ วันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 เป็นปีที่ 5 ในรัชกาลปัจจุบัน ประกาศก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ พี่น้องผู้ใด อยากทราบรายละเอียดอิหยังก็ไปหาอ่านหาเบิ่งเอาใน ไอ้ราชกิจจานุเบกษานะจ๊ะ